แค่เทๆเขากินได้ไหม ค่อยๆกลืนลูก เป็นไงบ้างอร่อยป่ะ อืม อ่า คิดว่าคงไม่ได้ให้กินหมดนี้นะน่าจะเยอะไปอะเพราะว่าน้องไม้เพิ่งกินนมไปด้วย แค่แบบแค่ลองลอง กินยัง เนี่ยเราจะเอานิ้วเข้าปากมาเลยลูก น้องไม้ใจเย็นๆอันนี้เอานิ้วออกเอานิ้วออกนี่นี่ อืออร่อยไหม ไอติมนมเย็นๆอร่อยไหม ค่ะก็เป็นนมแม่แช่ฟรีซ แล้วก็เอามาบดเป็นน้ำแข็ง อ้าว ยำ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 เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็น เย็นแต่ก็ชอบอันนี้นี่น้องใหม่ไม่ต้องไปจับผ้าหรอก <laughs> ชอบกินไหมครับ
มันดูอุ่นๆร้อนๆเลย
ร้อนเลย เออมันร้อนที่
อุ้ย
อ่ะอ่า
มึงคำใหญ่ไปไหมวะ
ไม่มันกินแค่นี้แหละอ่ะ อ่า
ยามี
อ่า
โอ้โหเก่ง
ลองชิม ชิมดูดิ
เก่งอุ้ย มึง
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก
อุ้ย ตกใจแม่ทำอะไรให้กินอ่ะ มารู้สึกว่า
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก
มี อร่อยเนาะ
อร่อยฟักทองเหมือนที่หนูเคยกินไง
เนาะ มึง
ทำไมอะลูก ฟักทองเหมือนที่หนูเคยกินนะลูก
อื
ไม่ชอบเหรอ
ม
อืม อืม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  อืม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  อืม หนูมีดาวลูกอืม หมดเวลากินแล้วนะ อืม อืม หนูอ้ากว้างๆสิลูก วันนี้ช้อนใหญ่ไปหน่อยนะอ้าไม่ได้